สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180จ้ะพี่จ๋ารายการแรกจ้ะ เป็นมีดจ้ะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานทั้งด้ามจับทั้งปอกเลยนะคะพี่นะคะ ความยาวนะคะพี่เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ10ครึ่งจ้ะพี่10ครึ่งจ้ะพี่10ครึ่งนี้แม่ค้ารวมปอกรวมด้ามนะจ๊ะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นทรงพระขันจ้ะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นทรงพระขันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่เป็นทรงปลายแหลมจ้ะ เป็นทรงปลายแหลมนะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่ ดูความเก่านะคะพี่รายการนี้นะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันนะคะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เล่มนี้เช่นกันจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมเหมือนกันจ้ะความยาวน่าจะพอๆกันนะคะพี่ อันนี้ประมาณเกือบ9นะคะ เกือบ10นะคะพี่นะคะ รวมทั้งปอกทั้งด้ามนะพี่นะขาดนิดเดียวจะพี่ถึง10นะ เป็นหลวงพ่อเดิมจะพี่ตรงปลายมีตะกรุด3ดอกเช่นกันจ้ะ ตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอกจะพี่ตรงปอกตรงด้ามจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะ ตรงปอกตรงด้ามจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเดี๋ยวให้ดูค่ะพี่ สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เป็นผีเสื้อนะจ้ะพี่นะคะ เป็นปลายแหลมจ้ะพี่ 1,500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สนใจยังไงนะพี่นะภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่ไลน์โทรหาหนูจ้ะ 0840659180จ้ะพี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ เล่มที่2นะคะพี่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะพี่รายการนี้ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะพี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะพี่พี่จ๋าอันนี้จ้ะพี่มาเป็นขอบนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่มีทั้งหมดอยู่5พิมพ์นะ5องค์นะพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปี97จ้ะพี่จ๋ามีอันนี้คือองค์ที่1จ้ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ใหญ่จ้ะ องค์ที่2พี่ไหลจุดจ้ะองค์ที่3หูขีดจ้ะพี่องค์ที่4ฉลูดจ้ะพี่องค์ที่5พระรอดจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋า5องค์นี้นะหนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ หนูขอไปที่ 1,500 บาท ปกติหนูจะแยกขายองค์ละ500นะ ปกติหนูจะขายองค์ละ500พี่จ๋าอันนี้คุ้มมาก จริงๆแล้วตก 2,500นะพี่นะ EP นี้นะพี่นะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่จ้ะพี่นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจยังไงนะคะ พี่นะคะ หนูให้ในราคา 1,500 บาทจ้ะ พร้อมเนี่ยได้ทั้งกรอบอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ได้ทั้งกรอบอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทพี่จะภาพด้านหลังจ้ะพี่ อันนี้เขาเก็บดีมากนะพี่นะ อันนี้เขาเก็บไว้ในตู้ดีมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังก็สามารถพิงได้นะพี่นะ เนี่ยค่ะ จะแบบตั้งหรือจะแบบแขวนก็ได้จ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะ 1,500 บาทจ้ะพี่โอเคนะคะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ เขาบอกว่าเป็น ลกแมวนะพี่นะนะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ ลูกกอกแมวหรือลูกแมวไม่รู้จ้ะพี่จำไม่ได้พี่แต่รู้ว่าเป็นของแมวนะพี่นะคะ700 บาทจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่ น่าจะเป็นเนื้อผงมั้งคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ700 บาทนะคะ พี่เป็นกิ่งปู่ทิมนะคะ พี่พร้อมกรอบนะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ เหรียญพ่อเงินนะคะ พี่ ขอบเงินนะพี่ 1,500 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะขอบเงินนะพี่นะคะ สนใจภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋า ลิงจับหลักจ้ะพี่700 บาทจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทด้านหลังเป็นยันนะคะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่700 บาทจ้ะ ตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะมีกิ่ง เขย่ามีเสียงดังค่ะพี่นะคะ อันนี้มีรอยจานนะคะ พี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดนี้มีรอยจานนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อทาบจ้ะพี่สีพึ่งค่ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ลูกสะกดมีรอยจานปู่สุขจ้ะพี่700 บาทจ้ะ ลูกสะกดมีรอยจานหลวงปู่สุขค่ะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยจ้ะพี่ ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ มีห่วงหนึ่งอันนะถ้าอันนี้จะเป็นรูปคล้ายๆงวงช้างนะพี่มีเขี้ยวมีงวงนะพี่นะคะ เป็นเม็ดๆจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะด้านหลังเวลาคุณลูกค้าจะหมุนนะคะพี่นะคะ อาจจะหมุนเข้าหมุนออกได้นะคะพี่นะคะ พี่จ๋าเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะ พี่ขานะคะ ว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะ พี่ส่วนตัวหมอมาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะ สนใจยังไงนะพี่นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่นะคะ เป็นสร้อยนะคะพี่นะคะ 1,000 บาทจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะพี่นะ700 บาทจ้ะพี่ โอเคไหมจ้ะพี่เดี๋ยวเรียงก่อน ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ปุหนังจ้ะพี่จับขอบไม้ อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ <coughs> เป็นพระกุนะคะ พี่จับขอบไม้นะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่กุมารคงทองพ่อตีจ้ะ กุมารคงทองพ่อตีจ้ะพี่ขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่เปิดมาสภาพด้านในจ้ะพี่ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ เก่ามากด้านในจะเป็นสีผึ้งออกสีขาวๆออกเหลืองๆนะสีครีมจ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ เป็นกุมารค่ะพี่คงทองหลวงพ่อตีนะคะ พี่นะคะ รายการนี้900 บาทจ้ะพี่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่900 บาทจ้ะพี่จ๋าองค์เล็กอุ้ยองค์เล็กๆจ้ะพี่ องค์เล็กๆนะคะ พี่เต่าจ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะคะ เต่านี้500 บาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกล่อมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมียันนะพี่นะนะคะ500 บาทจ้ะ เหรียญพระครูเดิมจ้ะพี่600 บาทจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ จะเป็นเหรียญ เป็นพระพุทธนะคะ พี่หนูไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเป็นทรงพระพุทธค่ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ พ่อทวดจ้ะพี่วัดช้างให้จ้ะพี่จ๋านะคะ และอีกฝั่งจะเป็นปู่ทิมนะคะพี่นะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเช่นกันจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ พี่จ๋าเป็นทรงพระพุทธนะคะ พี่หนูไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไปที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อไปจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่500 บาทจ้ะ พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่รายการนี้นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ เป็นเหรียญอะไรเอ่ยหลวงพ่อเจริญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ พี่700 บาทจ้ะ อยู่ในองค์เดียวกันนะคะ พี่เขียนว่าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่นะคะ รายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระพุทธชินราชจ้ะพี่ อันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ส่วนรายการจะเป็นกิ่งหลวงปู่โต๊ะหรือปู่ทิมไม่มั่นใจนะพี่นะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ น่าจะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่มีรอยจานนะคะนะคะ500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อสังกระจายค่ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ อันนี้ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่600 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ รู้แต่ว่าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่แต่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่รายการนี้นะ500 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไปที่600 บาทนะคะพี่ด้านหลังจะมีเหรียญเป็นขุนแผนเป็นปู่ทิมนะเป็นเหรียญปู่ทิมเจริญพรบนนะคะพี่ด้านหน้าเป็นขุนแผน600 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นขุนแผนขู่วัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะจับขอบนะพี่นะคะ600 บาทจ้ะเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่ เป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะคะพี่นะคะ มีรอยจานนะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะพี่ ท่านฉุยจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เหรียญพ่อท่านฉุยจ้ะ เหรียญหลวงพ่อ วัดบ้านทวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะนะคะ ใช่ใช่จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะ อันนี้เป็นพระรอดนะคะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่ ด้านหลังจะเปิดนะอันนี้แม่ค้าไม่สามารถดึงออกได้นะคะพี่พอดีแม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้หนูให้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นพระรอดนะคะโอเคนะคะพี่ค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์แต่พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะรบกวนพี่ๆฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ